สวยไหมครับคุณลูกค้า <laughs> คันนี้ก็ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยครับ ก็เอามารีวิวให้ดูครับ มาเปิดราคาเรียกลูกค้าครับ คันนี้จัดไปครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คุณลูกค้า สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ คุณลูกค้า ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ เอามาเปิดราคาเรียกลูกค้าครับ บางคนบอกว่าแมนยูแมนยูแมนยูราคายังไงทำไมมันสูงจัง ก็จัดไปครับ ราคาเรียกแขกนะครับ คุณลูกค้า สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้ก็ ตรวจเช็คให้แล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศสายพานพัดลม แบตเตอรี่นะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆรั่วซึมดูให้แล้วนะครับ รถมีรับประกันเครื่องยนต์ มีรับประกันเกียร์ให้นะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อย ราคานี้รวมผ่านนะครับ ลูกค้า สภาพอย่างนี้เลยนะครับ เป็นลายแมนยูครับ ลายลิขสิทธิ์สวยๆเลยนะครับ ช่วงนี้เข้ามาน้อยแล้วนะครับ ลูกค้า ส่วนมากจะเป็น limited แล้วนะครับแมนยูคันนี้ก็เป็นคันที่นำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ คุณลูกค้า ก็จัดไปนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียด คร่าวๆนะครับ คุณลูกค้า อย่างนี้เลยนะครับเป็นรถยางเดิมสี่เส้นนะครับยางหน้าอาจจะสึกแล้วนะครับ แต่ก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ยังอีกหลายปีอยู่นะครับ เนื้อตัวสะอาดสีเดิมนะครับ เนื้อตัวสะอาดสีเดิม ชั่วโมงงานอยู่ที่ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับ คุณลูกค้า หนึ่งพัน ชั่วโมงเป็นรถงานไล่นะครับ คุณลูกค้า ยางหลังก็จะมีสึกครับ มีสึกนะ แต่ไม่ได้เหลือน้อยนะครับ ยังใช้งานอีกนานนะครับ แต่ก็มีเริ่มสึกแล้วนะครับ เป็นรถงานไล่นะครับ เนื้อตัวสะอาด ครับ สีเดิม เพลา พี ดี โอ ยังไม่ได้เปิดนะครับ อยู่นี้เลย โซ่ข้างเปลี่ยนให้นะครับ ลูกค้า โซ่ข้างเปลี่ยนให้สองข้างครับ แขนตั้งข้างขวา แขนกลางครับ เปลี่ยนให้นะครับ อ่ารั่วซึมไม่มีแน่นอนครับ ตรวจเช็คให้แล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้า นี่นะครับ อ่า นี่ครับ สะอาดสะอาดนะครับ ใครมองหาอยู่ครับ เบาะไม่ขาดนะครับ คุณลูกค้า สีเดิมครับ <laughs> มีถลอกมั่งนิดหน่อยนะครับ อ่า ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ แมนยูสวยๆครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวผมจะขับให้ดูนะครับ หลายท่านอาจจะไม่ได้ดูคลิปนานๆนะครับ จะดูแป๊บเดียวจะลอง อ่า จะให้เราลองขับให้ดูได้เลยนะครับ ได้นะครับ แป๊บเดียวครับ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ลูกค้า อ่า ชุดกันหน้าขึ้นเร็วครับ ลงเร็วปกตินะครับ อ่า เดี๋ยวจะเดินหน้าถอยหลังให้ดูนะครับ ลูกค้า ขับคนเดียวถ่ายคนเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องอาศัยคนอื่น <laughs> อ่า เสียงดีมากเลย หวานวีบเลย พาทัวร์ร้านไปในตัวนะครับ ลูกค้า ก็ มีประมาณนี้ครับมีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ พาทัวร์ร้านไปในตัวเลยนะครับ ครับก็มีรถแทรกเตอร์ มีรถเกี่ยวนะครับ อ่าเสียงเครื่องดีครับ ทุกอย่างดีครับวิ่งเงียบนะครับคุณลูกค้า แต่ไม่รู้ลูกค้าได้ยินเสียงเดียวกันไหม อ่าพ่อค้าบอกว่าเครื่องดีครับ ระบบดีครับ อ่ารับประกันเครื่องยนต์ รับประกันเกียร์ให้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ สนใจคันนี้โทรเข้ามานะครับ คันนี้ระบุมาเลยครับ คันที่ เอ แปด นะครับ คันที่ เอ แปด นะครับ ลูกค้า อ่า คันที่ เอ แปด สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ